พระคำของพระเจ้าในเช้าวันใหม่ พระธรรมโฮเชยาบทที่สิบสาม การพิพากษาที่เข้มงวดต่ออิสราเอล เมื่อเอฟราอิมพูด คนอื่นตัวสั่น เขาได้รับการยกย่องในอิสราเอล แต่เมื่อเขาทำผิดด้วยพระบาอัล เขาก็ตาย เดี๋ยวนี้พวกเขายิ่งทำบาปมากขึ้น และสร้างรูปหล่อไว้สำหรับตัว เป็นรูปเคารพที่ทำจากเงินตามความคิดของเขาเอง เป็นงานของช่างฝีมือทั้งสิ้น เขากล่าวว่าจงถวายสัตวบูชาแด่สิ่งเหล่านี้ ดูเถิด มนุษย์จูบรูปลูกวัว เพราะฉะนั้นเขาจะเป็นเหมือนหมอกยามเช้า หรือเหมือนน้ำค้างที่หายไปตั้งแต่รุ่งสาง เหมือนแกลบที่ลมพัดไปจากลานนวดข้าว หรือเหมือนควันที่ออกมาจากช่องหน้าต่าง เราคือยาเวห์พระเจ้าของเจ้า ตั้งแต่ครั้งแผ่นดินอียิปต์ เจ้าทั้งหลายไม่รู้จักพระเจ้าอื่นนอกจากเรา ไม่มีผู้ช่วยอื่นใดนอกจากเรา เราเองที่คุ้นเคยกับเจ้าในถิ่นทุรกันดาร ในแผ่นดินที่กันดารน้ำ เมื่อเขารับประทานจนอิ่มหนำ เขาอิ่มหนำแล้วใจก็พยองขึ้น ฉะนั้นเขาจึงลืมเรา ดังนั้นเราจึงเป็นเหมือนสิงห์ต่อเขา และเราจะซุ่มคอยอยู่ตามทางอย่างเสือดาว เราจะตะครุบเขาอย่างกับแม่หมีที่ถูกพรากลูก เราจะฉีกอกของเขา และจะกินเขาเสียที่นั่นอย่างสิงห์ เราจะฉีกเขาเป็นชิ้นๆอย่างสัตว์ป่า โออิสราเอลเอ๋ย เราจะทำลายเจ้า ใครเล่าจะช่วยเจ้าได้ เดี๋ยวนี้กษัตริย์ของเจ้าที่จะช่วยเจ้าอยู่ที่ไหน และผู้ปกครองในเมืองทั้งสิ้นของเจ้าอยู่ที่ไหน คือพวกเหล่านั้นที่เจ้าได้กล่าวว่า ขอประทานกษัตริย์และเจ้านายแก่ข้าพเจ้า ด้วยความกริ้วเราจึงให้กษัตริย์แก่เจ้า และด้วยความโกรธเราจึงเอากษัตริย์นั้นไป ความผิดของเอฟราอิมก็ถูกห่อไว้ บาปของเขาก็ถูกเก็บสะสมไว้ การเจ็บท้องเตือนให้เขาคลอดก็มาถึงเขา แต่เขาเป็นบุตรที่ไร้ปัญญา เพราะว่าถึงเวลาแล้ว เขาก็ไม่ยอมคลอดออกมา ควรที่เราจะไถ่เขาให้พ้นอำนาจแดนคนตายหรือ ควรที่เราจะไถ่เขาให้พ้นความตายหรือ โอมัจจุราชเอ๋ย วิบัติของเจ้าอยู่ที่ไหน โอแดนคนตายเอ๋ย ความพินาศของเจ้าอยู่ที่ไหน ความเมตตาเอ็นดูได้ถูกบดบังไว้พ้นสายตาของเราแล้ว แม้ว่าเขาจะงอกงามขึ้นท่ามกลางพี่น้อง ลมตะวันออกคือลมของพระยาเวห์จะพัดมา พัดขึ้นมาจากถิ่นทุรกันดาร และตาน้ำของเขาจะแห้งไป และน้ำพุก็จะแห้งผาก ลมนั้นจะลิบของมีค่าทั้งหมด เอาไปจากคลังของเขา สมาเรียจะรับโทษความผิดของตน เพราะได้กบฏต่อพระเจ้าของตน เขาทั้งหลายจะล้มลงด้วยดาบ ลูกอ่อนของเขาจะถูกฟาดลงอย่างยับเยิน และหญิงมีครรภ์จะถูกผ่าท้อง พระคำโฮเชยาบทที่สิบสี่ คำวิงวอนอิสราเอลให้กลับมาหาพระเจ้า โอ้อิสราเอลเอ๋ย จงกลับมาหาพระยาเวห์พระเจ้าของเจ้า เจ้าสะดุดก็เพราะบาปผิดของเจ้า จงนำถ้อยคำมาด้วย และกลับมาหาพระยาเวห์ จงทูลพระองค์ว่า ขอทรงอภัยบาปผิดทั้งสิ้น ขอทรงรับสิ่งดี และข้าพระองค์ทั้งหลายจะถวายผลแห่งริมฝีปาก อัสซีเรียไม่อาจช่วยข้าพระองค์ทั้งหลาย ข้าพระองค์ทั้งหลายจะไม่ขี่ม้า ข้าพระองค์ทั้งหลายจะไม่กล่าวอีกว่า พระเจ้าของเราทั้งหลาย แก่สิ่งที่มือของข้าพระองค์ได้สร้างขึ้น เพราะว่าในพระองค์ลูกกำพร้าพบพระเมตตา ความมั่นใจในการอภัยบาป เราจะรักษาเขาให้หายจากการกลับสัตย์ เราจะรักเขาด้วยความเต็มใจ เพราะว่าความกลิ้วของเราหันไปจากเขาแล้ว เราจะเป็นเหมือนน้ำค้างแก่อิสราเอล เขาจะเบิกบานอย่างดอกลิลลี่ เขาจะยังรากเหมือนต้นไม้แห่งเลบานอน กิ่งก้านของเขาจะขยายออก เขาจะงามเหมือนมะกอก และจะมีกลิ่นหอมเหมือนเลบานอน เขาทั้งหลายจะกลับมาอยู่ใต้ร่มเงาของเรา เขาจะเจริญขึ้นเหมือนข้าว จะออกดอกเหมือนเถาองุ่น และจะมีกลิ่นเหมือนเหล้าองุ่นแห่งเลบานอน เอฟราอิมเอ๋ย เราเกี่ยวข้องอะไรกับรูปเคารพเล่า เราเองเป็นผู้ตอบและดูแลเจ้า เราเป็นเหมือนต้นสนสามใบเขียว และผลของเจ้าก็ได้มาจากเรา ผู้ใดฉลาดก็ให้เข้าใจสิ่งเหล่านี้เถิด ผู้ใดช่างสังเกตก็ให้เขารู้ เพราะว่าพระมันคาของพระยาเวห์ก็เที่ยงตรง ผู้ชอบธรรมเดินในทางนี้ แต่ผู้ทรยศจะสะดุดในทางนี้